ไอโจคงไปไหนครับโอ้ปวดฟันแม่ง ทิ่มฟัน
ไอจูโฮไม่รู้เหมือนกันครับ ลองโทรหามันไหมครับเบอร์101สักอย่างนี่แหละมั้งครับ
มึงโทรดิ
โทรให้
ไอ้เป๊ป
ครับลุง
มึงเงียบปากไว้นะ
ครับ ไอจูโฮไม่รับครับลุง
ไอ้เป๊ปมีเงินเท่าไหร่
ไอตัวตอนนี้เหลือแค่80,000ครับ
มาตินเป็นอะไรไม่รับกูวะเนี่ย
น้องน่าจะเหม่อหรือเปล่าครับ
เต้น
ฮัลโหลครับลุงครับครับลุง
เรื่องนี้ห้ามบอกใครอันนี้คำตัดสินของหัวหน้าแก๊ง
โอเค
มีเงินเท่าไหร่
อันนี้เพิ่งได้มารวมๆก็7 ล้านครับลุง
ตอนนี้ไอจูโฮมันเป็นหนี้กู2 ล้าน
โอเคครับ ครับลุง
แต่กูต้องการเบิกเงิน2 ล้านเพื่อลงไปลงทุน แต่
รีบตามจูโฮให้ครับลุง
ไม่แป๊บนึงฟังก่อน <laughs> แต่เรื่องเนี้ยกูอ่ะจะไม่ได้ไปเล่นพนัน แต่กูอ่ะจะเป็นคนเปิดแทน รวยมาติน
เดี๋ยวผมรีบโทรตามจูโฮไว้เลยครับลุง
ไม่ มึงอย่ากวนตีนมาตินนี่คือคำสั่งจากหัวหน้าแก๊งนะมึงแค่ส่งเงินมาให้กู2
ผมไม่ได้กวน ผมไม่ได้กวน
ล้านเรื่องจบมาติน เดี๋ยวค่อยเอามาคืนทีหลังแค่2
มาติน
ล้านเองมาติน โอเคไหม
แล้วบ้านเราล่ะ
ใส่
บ้านเดี๋ยวกูจัดการเองกูขายเทสลาให้อยู่เนี่ย
รับ
กูขายเทสลาให้อยู่
แต่ว่าช่วงนี้ธนาคารไม่ดีอะครับลุง
ธนาคารไม่ดีที่อะไรมึงเอามาก่อน2 ล้านเดี๋ยวกูคืนจริงๆไอจูโอมันเป็นหนี้พี่โน6 ล้านกูไปขอพี่โนได้อยู่แล้ว
โอเคผมจะจดพยานทั้งหมดโจโฮพี่โนแล้วใครอีกครับลุง
เดี๋ยวกูหาให้2 ล้านวันเนี้ยหาได้เลย เอามาก่อน 1075เดี๋ยวกูจะไปเปิดบ่อนแป๊บนึง
โอเค หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าโอเคครับได้ครับ
1075 นะ ห้ามบอกใครนะ
โอเค
ไป
ผมไม่พูดลุงไม่พูดไม่มีใครรู้ครับลุง
พากูไปร้านเปลี่ยนเสื้อผ้า
ได้ครับลุง อย่าเพิ่งเข้าร้านครับสักครู่ครับขอพื้นที่สักครู่ครับอย่าเพิ่งเข้าร้านครับผมไปร้านอื่นก่อนครับขอบคุณมากครับ
เป๊ปมึงมาหาชุดสีส้มให้กูดิ
อะไรนะครับลุง
กูได้แล้ว
อ๋ออ๋อคือลุงจะไปใส่เสื้อสีส้มเลยใช่ไหมครับ
เอ้ยกูไม่มีตังค์700เฮ้ยกูมีนี่หว่า
มีครับมี
มีกูได้ละไปส่งกูข้างใน
ได้ครับลุง
ไหนมาติน
เลขอะไรนะครับลุง
1075 2 ล้าน รวยมาติน
เอ้ยมีลูกค้าด้วยนะเนี่ย งั้นผมขอตัวก่อนเลยนะครับลุง เฮงๆนะครับคุณลุง
โอ้โห
เดี๋ยว
ดีนะกูไม่ได้ลง
ไหนอะเงินนะ
ครับลุง
ไหนเงิน
โอนไปแล้วนะครับลุง
เอาเหรอโอเค
1075ครับลุง
ผมเป็นเจ้าครับมีใครสนใจไหม อัน500,000ครับ ค่าน้ำ 10% ใช่ป่าวะค่าน้ำเท่าไหร่วะ
ราคาต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ราคาต่ำสุด100,000ครับ
100,000เดี๋ยวรอน้องชายผม
ค่าน้ำ 0.9 ครับค่าน้ำ 0.9 ครับ ถ้าสมมติว่าคนแทงล้านหนึ่งผมต้องให้เท่าไหร่อ่ะ
ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ
100,000ครับ
อัน player 100,000ครับ
ผมดูเฉยๆนะครับ
player 100,000ใช่ไหมครับ
จะตอนที่ผมข้ามก่อนนะผมขอดูก่อน
เลขอะไรครับ
เลข1075ครับ1075โอเคครับ
โอ้ผมเอาแบงค์แสนนึงครับแบงค์แสนหนึ่ง
แบงค์100,000ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
จัดไปครับ
เท่าไหร่ไอ้เลขเท่าไหร่ครับ
1075ครับ มีใครเล่นต่อไหมครับ
โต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 มาตัวนี้ มาตัวนี้ตัวนี้ ไอ้ขั้นต่ำแสนนึงนะ
ขั้นต่ำ100,000ครับผม
เองเอาเลยลงเลย
อันนี้พูดเลยหรือว่าพิมพ์
พูดเลยพูดเลย
พี่มันแบบ
โอเคไปเลย
ยังมีคนแทงนะ ตินช่วยดูลูกค้าด้วยติน ตอนนี้เราได้มา200,000ละ
โอเคครับ
สูงสุด500,000นะ
ผมเอา banker 500,000ครับ
banker 500,000
banker 100,000ครับ
banker 100,000โอเคครับ ปอกเก้าไอสัตว์ banker
กระเป๋า518ครับ
ใครแทง500,000ครับ
ผม172ครับ
แป๊บนึงเอา500,000ก่อน500,000เท่าไหร่500,000เลขอะไร
172ครับ
ผมต้องให้มันเท่าไหร่วะ400,000ป่ะ 1172ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผมต้องให้มันเท่าไหร่450,000เหรอ เอาเข้าไหม
ของผม100,000ครับ
อันหนึ่งแป๊บนึงนะเลขอะไรนะเอาใหม่เอาใหม่
518 51
หนึ่ง
51
ผม172ครับ
172
ขอบคุณครับ
อีกคนหนึ่งอะไรนะครับเลขอะไรนะ
518ครับ518
518มึงแทงเท่าไหร่นะ90,000ป่ะ90,000ป่ะ
เอา player อีก100,000ครับ
เพอแส
งั้นผมเอา player 100,000เหมือนกันครับ
โอเคครับ ได้ค่อยๆแดกค่อยๆแดกเรียบค่อยๆแดก แค่นี้แค่เสีย500,000ค่อยแดก แต่กี้มันลงอะไรวะ มันลง player เนี่ย
กระเป๋าอะไรครับพี่
101075ครับ1075ไอ้พวกนี้มันรอชัวร์ ต่อเลยครับต่อเลยครับ
เอา player 100,000ครับ player 100,000
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอดูก่อน
พ่อมึง
ผมกระเป๋า518ครับ518
ไอ้สัตว์ กูว่ากูชนะละ
เอา player อีก100,000ครับ
แทงทีละแสนมันไม่รวยนะโดนค่าน้ำด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับพี่เอา player 100,000ครับ
ผมเอา
ค่อยๆไปค่อยๆไปครับพี่
player 300,000เลย
โอเค งานของใจใหญ่แทงเสียแทงเสียเด้อแทงเสีย โป้งหามแต้มเสมอจั่วบอร์ดมาหนึ่ง5 แต้มอันนี้จั่ว6 100%มับ บอร์ดสัตว์
ผมกระเป๋า518ครับ518
ผม172ครับ
ต้องเท่าไหร่วะผมต้องให้มันเท่าไหร่อ่ะไอ้300,000นี่ผมต้องให้มันเท่าไหร่ ผมต้องให้มันเท่าไหร่อ่ะ27เหรอ แทงเสียแทงเสียครับแทงเสีย
เอา <laughs> ไม่ใช่เอา banker 200,000ครับ
มันก็200,000
ผมเอาแบงค์500,000ครับ
แบงค์500,000จัดปุย แบงค์500,000กับอะไรนะ300,000
200,000ครับ
200,000โป้ง6แต้ม2แต้ม banker จั่วไปบอดแดก player กิน
โอ้โห น่าหนึ่งศูนย์จะเอาครับ
1075ครับ แทงเสียแทงเสียครับแทงเสียครับ เสมอเสมอ6 6เด้งนะเสมอ6เด้งนะครับ
เอา player 100,000ครับ
player 100,000
เดี๋ยวผมข้ามมาตาเนี่ย
โอเค ไม่รอครับเสียเวลา
ผมกระเป๋า518ครับ
518
อันนี้ สูงสุดเท่าไหร่ครับ
500,000ครับ500,000
อ๋อ500,000
ลงอีกได้นะลงเยอะได้จะลงเท่าไหร่อ่ะผมให้ลงได้
เฮ้ยโทษครับโทษครับ
ผมขอแบบตาเดียวเลยได้ไหมครับ
อ่ะได้เอามาสิ
ผมเอาแบงค์ล้านหนึ่งครับ
แบงค์ล้านหนึ่งจัดไปครับ
เอาเพ200,000ครับเออเพ100,000ครับ
แบงค์ล้านหนึ่งจัดไปครับ
ผมเอาเพ100,000นะครับพี่
คนในกี้นี้เอาแบงค์ล้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค ไอ้เฮีย7แต้มมาซะสูงเลยสัตว์ป๊อก8ไปโอ้3แต้มพามึงตาย
เลขเลยครับพี่
1075ครับ
ผม172ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้เขาไปเฮ้ยเฮียโอนผิดต้องให้เท่าไหร่900,000 172ต่อครับต่อครับ
พี่ไปหนึ่งเลยก่อน
โตโต้
ว่าไงพี่
เดี๋ยว โตเลขเท่าไหร่
เลข518พี่518
เดี๋ยวฝากเล่นต่อเดี๋ยวพี่มา
ได้ได้พี่
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมเอา banker 100,000ครับ
มีใครแทงอีกไหมครับมีใครแทงอีกไหมมีใครแทงอีกไหมสองคนนี้ แทงไหมครับ
ตังค์ไม่ถึงครับตังค์ไม่ถึงครับ
เพ100,000ครับเพ 100,000
เพ 100,000 banker 100,000เพ100,000นะ เสมอวะบอร์ดเข้าเปี้ยง7แต้ม banker banker ครับผม
กระเป๋า518ครับ
เปล่าแล้วครับ
1075ครับ518ได้กินค่าน้ำ
เอ
ส่วนนะพี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมโพสต์ก่อน
า
เอาอะไรครับ
เอา player 100,000ครับ
โอ้ยทีละแสนมันสนุกอ่ะไอ้หนุ่มน้อยสัก 2-3 แสนไหม
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับพี่
อ๋อเอาอะไรนะ
เอา player 100,000ครับ
เฮ้ยแสนนึง
ใช่ครับ เรียกอะไรครับพี่ พี่ชายเรียกอะไรครับพี่
1075ครับ
เอา banker อีก100,000ครับ
ลบล้านลบล้าน
เป๋า518ครับ
แดกค่าน้ำมันไปน่ะ
เอา banker อีก100,000ครับ
ไอ้เฮียนี่เล่นทีละแสนทีละแสน ไอ้สัส1075ครับ
เอา player ครับ100,000
อีกคนหนึ่งเล่นนะครับ
ขอเล่นก่อนเลยครับพี่
player 100,000ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เออใจไม่ถึงเลยอ่ะเมื่อไหร่จะใจถึงมั้งเนี่ยพ่อหนุ่ม ยังไม่รู้จังหวะชัวร์เหรอ
ใช่ครับพี่
ขอบคุณ subscribe นะครับ อ้าวเสมอเจ้า
เอาเพย์อีก100,000ครับ
แทงตามมันลุงเจ้ากินนี่ไม่แทงอ๋อต้องแทงอันนี้ตามมันเหรอ
เป๋า518ครับ
พร้อมจัดเต็มยังพร้อมจัดเต็มยัง
เอา อีกไม้นะครับเอา player ห้า player 100,000ครับ
เอา อีกไม้หนึ่งจัดเต็ม
ใช่ใช่ครับพี่หมดตูดอีกไม้หนึ่งหมดตูด
เฮ้ยเห็นไหมนะมึงจัดเต็มนี่โดนแล้วนะ
กระเป๋า518ครับ
ถ้าจัดเต็มแล้วได้แล้วนี่นะ
งั้นเอา player 300,000ครับ
บ้าไปแล้วพี่300,000มันจบ player เลือกเดือ7 แต้มแดกแดกนิ่มๆจั่วไปบอดเข้าอ้าวได้แดก
เรียกเลยครับพี่ชาย
1075ครับ
หมดแล้วครับพี่ชาย
อ้าว มีใครแทงไหมครับมีใครแทงไหมครับ